อิงฟ้า คุณลุงคนนี้เข้ามาหาเธอน่ะ ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า
อ้าวพ่อ มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
ปีโป้ เขาโทรมาหาพ่อลูก บอกว่า เขาจะทำงานอีก3 วันเขาก็หยุดแล้ว เขาอยากให้พ่อมาหาจะชวนพ่อไปเที่ยว จริงๆแล้ว พ่อก็เกรงใจเขาแหละก็ไม่อยากจะมาหรอก แต่ปีโป้เขาก็คะยั้นคะยอให้พ่อมาให้ได้ พ่อก็เลยต้องมานี่แหละลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ มาเพิ่มอีกคน จะได้เที่ยวกันแบบสนุกมากขึ้นไงคะ
อิงฟ้า คุณลุงคนนี้เป็นพ่อตาของเธอเหรอ งั้นก็คุยกันตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอออกไปทำธุระแป๊บนึง
ได้ค่ะคุณจิ๊บ
กุญแจรถ ลืมไว้ในร้านนี่นะ
นี่ ลูกชายแกให้มาหา ก็ไม่คิดที่จะปฏิเสธบ้างเลยเหรอ เป็นถึงพ่อคนแท้ๆ ไม่รู้จักเกรงใจลูกๆบ้างเลยเหรอ แกเปล่า
เป็นอะไรอะลูก
เป็นอะไรงั้นเหรอ ครอบครัวฉันจะไปเที่ยวกันแบบพ่อแม่ลูก แกจะมาเพิ่มอีกทำไมเนี่ย ดูจากสภาพสิ สกปรกก็สกปรก จะให้ฉันพาไปไหนมาไหน ฉันรู้สึกอายคนอะ เมื่อกี้เจ้านายฉันอยู่หรอกนะ ฉันเลยไม่พูด หัดเจียมเนื้อเจียมตัวบ้างสิ
โอเค พ่อเข้าใจแล้ว งั้นพ่อจะโทรหาปีโป้เดี๋ยวนี้แหละ
ทำไม จะโทรไปฟ้องลูกแกหรือไง
เปล่านะไม่ใช่แบบนั้นนะลูก
ไม่ต้องทำตัวหัวหมอเลยนะ ฉันไม่มีวันสงสารแกหรอก สกปรกก็สกปรก
เธอไม่มีสิทธิ์มาว่าคุณลุงเขาแบบนี้นะอิงฟ้า เธอรู้ตัวบ้างไหม ว่าตอนนี้เธอกำลังตัดสินคนอื่นเพียงแค่ภายนอก
คุณจิ๊บออกไปแล้วไม่ใช่หรอคะ ทำไม
ถ้าฉันไม่ลืมกุญแจทิ้งไว้ ฉันก็คงไม่กลับมาเห็นหรอกว่าเธอเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าก็ทำดี แต่ลับหลังทำไมเธอถึงร้ายกาจขนาดนี้ล่ะ คุณลุงเขาก็อายุมากแล้ว เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอกนะ เขาแค่อยากอยู่กับลูกหลาน มีเวลาอยู่กับลูกหลานให้มีความสุขก็แค่นั้นเอง แต่เธอกลับมาดุ มาด่า มาว่าเขาแบบเนี้ย เธอรู้บ้างไหมว่าเขาจะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่พ่อตา แต่เธออย่าลืมไปนะ ว่าเธอเป็นสะใภ้ของบ้านเขา อิงฟ้า เธอเองก็มีลูกไม่ใช่หรอ เธอก็ต้องสอนให้ลูกเธอรู้จักเคารพพ่อแม่ รู้จักตอบแทนพระคุณพ่อแม่ แต่ดูเธอสิ เธอยังเคารพพ่อสามีไม่เป็นเลยอะเธอจะไปสอนลูกของเธอได้ยังไง แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งลูกเธอมีภรรยาที่มีนิสัยแบบเนี้ย แล้วมาดุมาด่ามาว่าเธอแบบนี้ เธอจะรู้สึกยังไง
คุณจิ๊บคะ ฉันขอโทษค่ะ
อิงฟ้า ฟ้ามีตา เวรกรรมมีจริง เธอทำอะไรไว้กับใครยังไง ผลนั้นก็ย่อมกลับมาหาเธอนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นพ่อตาหรือแม่ยาย หรือว่าพ่อแม่แท้ๆของเธอ เธอก็ต้องรักท่าน และเคารพท่านเช่นกัน เข้าใจไหม คุณลุงคะ คุณลุงไปนั่งพักที่ห้องรับแขกก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปนะคะ
พ่อคะ หนูต้องขอโทษพ่อด้วยนะคะ ที่ผ่านมา ที่หนูเคยทำไม่ดีต่อพ่อ ไม่เคารพพ่อ แต่ต่อไปนี้หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดี วันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันแบบครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ
ดีแล้วล่ะอิงฟ้าที่เธอคิดได้ งั้นก็เที่ยวกันให้สนุกนะคะ พี่โอ
ฮะ
พี่โอ
ว่า
ฉันจะออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
อิงฟ้าชวนฉันออกไปเดินตลาด
อ๋อ ไปตลาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ
อ๋อ ฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้านะพี่ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
อืมอืม
ฝากกระเป๋าหน่อย
โอเค
แป๊บนึง
อืมอืม
พี่โย ฉันไปก่อนนะ
อืมอ่ะ เดี๋ยวก่อนจิ๊บ ไปตลาดกับเพื่อนไม่ใช่เหรอ แล้วถุงนี้ไปทำไม
อ๋อ ในถุงนี้มีเสื้ออีกหนึ่งผืนนะพี่ มันขาด ฉันก็เลยว่าจะเอาไปซ่อมซะหน่อย
ขาด ขาดก็ทิ้งเลยสิ ไหนๆก็จะไปตลาดอยู่แล้ว ไปซื้อใหม่สัก2-3ตัว
รู้แล้วนะ เออพี่ แต่เที่ยงนี้ฉันไม่กลับมาทานข้าวกับพี่นะ
อืม
ไปละ อิงฟ้า ไป ไปกันเถอะ ฉันเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วล่ะ
เออจิ๊บฉันจะบอกแกไว้ก่อนนะ เจ้านายที่เราจะไปทำงานด้วยอ่ะ เขาเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้อน เฮ้ย เราจะทนแรงกดดันไหวไหมเนี่ยจิ๊บ
ไม่เป็นไรหรอก เราทำงานของเราให้ดีก็พอแล้ว ไป ไปกันเถอะ
เฮ้ยโยโย่ นี่นายจะไปไหนอะ
อ๋อ จะไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึง อืม
เออจิ๊บกับอิงฟ้าไปรับจ้างก่อสร้างแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้ง เห็นจิ๊บบอกว่าจะไปจ่ายตลาดกับเพื่อนอ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
อืม ไปตลาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ
อ๋อ ฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้านะพี่ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
อืม ยาอะไรเยอะแยะเนี่ย
นายไม้ ให้นายไปหาคนงานสองคน แต่นายกลับหาผู้หญิงมาทั้งสองคนเลยเหรอ นายนี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ อะไรนะ เออแค่นี้แหละ
เท่าแก่คะ เท่าแก่ให้พวกเราสองคนทำงานที่นี่เถอะนะคะ พวกเราทำงานหนักได้ค่ะ
ใช่ค่ะเท่าแก่
เออ เดี๋ยวรับพ่อแกสองคนเข้าทำงานก็ได้ แต่จะจ่ายเงินให้แค่200นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ไปทำงานได้แล้ว อู้งานล่ะ ไอ้เหี้ยไหมเอ้ย
เออนี่อิงฟ้า เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนผ้าอนามัยก่อนนะ
อืม
จ้ะ ระวังนะ โอ๊ย
จิ๊บ ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยพรุ่งนี้ฉันไม่มาทำงานแล้วนะ
อิงฟ้า เธอนั่งพักก่อนเถอะ เดี๋ยวที่เหลือเราทำเอง
นี่ทำไมแกถึงได้ขยันทำงานขนาดนี้เนี่ย ฉันบอกตรงๆเลยนะ งานนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสกปรกเนื้อตัวก็มอมแมมไปหมดแล้วเนี่ย แล้วที่สำคัญนะยังได้เงินน้อยน้อย
ทำไงได้ล่ะอิงฟ้า ก็ค่ายามันแพง กระปุกหนึ่งก็ตั้งหลายร้อยบาท
ใครไม่สบายเหรอจิ๊บ
ก็แม่ฉันนะสิ โรคเก่ากำเริบอีกแล้ว หมอบอกว่าต้องทานยาเป็นประจำทุกวันเลย
เกิดเรื่องแบบนี้กับแม่เธอแล้วทำไมเธอไม่บอกกับพี่โยล่ะ
ลำพังแค่งานของพี่โยก็หนักมากพอแล้ว อีกอย่างนะ ค่าใช้จ่ายที่บ้านก็เยอะ ฉันไม่อยากเพิ่มภาระให้กับเขาน่ะ
ไม่เป็นไรนะ สู้ๆเดี๋ยวแม่แกก็ดีขึ้นเองแหละ
ขอบใจนะ พี่โย ฮัลโหลพี่โย
จิ๊บกินข้าวหรือยัง
ฉันทานแล้วล่ะจ้ะ นี่ฉันสั่งของอร่อยๆมากินกับอิงฟ้าเต็มเลย
หรอ ดีแล้ว งั้นถ้าเดินตลาดเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านนะ
จ้ะ ฉันจะรีบกลับนะจ๊ะ
พนักงานใหม่ที่เพิ่งมาทำงานวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยมานี่หน่อยสิมานี่หน่อยมา อ่ะ นี่เป็นค่าจ้างของพวกคุณสองคนนะ คนละ500ผมไม่มีแบงค์ย่อย เอาไปแบ่งกันล่ะ
ไหนเท่าแก่บอกว่าให้คนละ100ไม่ใช่เหรอคะ
นี่มันสมัยไหนแล้ว ถึงจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ผมก็จ่ายค่าแรงเท่ากันนั่นแหละ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปรีบกลับบ้านได้แล้ว พนักงานเก่า มาเอาเงินได้เลย
เหนื่อยไหมแก
จิ๊บ
ฮะ
นี่ฉันให้แกนะ
ไม่เอาอิงฟ้า แบ่งกันคนละครึ่งสิ
เอาหน้าแกเก็บไว้เถอะ ฉันไปก่อนนะ
อิงฟ้า เท่าแก่ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะ สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆอ่ะจิ๊บ
ค่ะ แม่ ฮัลโหลค่ะแม่
จิ๊บ ทำไมลูกถึงส่งยากลับมาให้แม่เยอะขนาดนี้ล่ะ
ฮะ อะไรนะแม่ หนูไม่ได้ส่งไปให้นะจ๊ะ
แต่แม่เพิ่งได้รับวันนี้เองนะ ไม่ใช่ลูกส่งมาหรอ
แม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงหนูโทรหาใหม่ พี่โย เลิกงานแล้วเหรอ พี่โย
อ้าวจิ๊บ
ทำไมวันนี้พี่เลิกงานไวจัง
อ๋อพี่เสียงานไวอ่ะ พี่เลยได้กลับบ้านก่อน เออจิ๊บพี่ทำกับข้าวให้แล้วนะ เธอไปกินก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์หน้าบ้านแป๊บนึง
พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าแม่ฉันป่วย พี่เป็นคนซื้อยาส่งไปให้แม่ฉันที่บ้านใช่ไหม
ยาอะไรจิ๊บพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พี่ไม่ต้องมาโกหกฉันหรอก นอกจากฉันแล้วก็มีพี่แค่คนเดียว ที่รู้จักที่อยู่ของแม่ฉัน ใช่ไหม
ใช่พี่เองแหละ นี่จิ๊บ แม่จิ๊บไม่สบายทำไมไม่บอกพี่ เราเป็นสามีภรรยากันนะ ครอบครัวของจิ๊บมันก็เหมือนครอบครัวของพี่นั่นแหละ แต่ถึงแม้ว่าฐานะของพี่จะไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นเขา แต่มันไม่สมควรหรอกนะ ที่จะให้จิ๊บไปทำงานตากแดดตากฝนเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัว
ก็ฉันไม่อยากให้พี่ต้องมาแบกรับภาระเพิ่มนี่พี่โย
มันภาระอะไร พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ มันเป็นความรับผิดชอบของพี่อยู่แล้ว ต่อไปมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ
อืม
ดีมากไปกินข้าวดีกว่ากับข้าวเย็นหมดแล้ว ทำงานบ้านเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้โรคจิต
เฮ้ย
นี่แกทำอะไรเพื่อนฉันอะ กลางวันแสกๆแกกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
คุณ ใจเย็นสิ คุณกำลังเข้าใจผมผิดนะผมช่วยเพื่อนคุณอยู่
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกนะเมื่อกี้แกทำอะไรไว้ฉันเห็นไปหมดแล้ว ถอยไปเลยนะ ไปไกลๆคอยดูฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดแน่ อิงฟ้า อิงฟ้า ไม่เป็นไรใช่ไหมลุกขึ้นก่อน ค่อยๆลุก แกโอเคไหมเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ถอยไปเลยนะ ไปลุกขึ้นก่อน ค่อยๆ ไม่เป็นไรใช่ไหม จิ๊บคือ แกไม่ต้องพูดแล้วเราออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะไปออกไปกันเถอะ ค่อยๆเดิน เฮ้ย ตกจิต มันเอาอะไรให้แกกินเนี่ยได้มีสภาพแบบนี้ ไอ้ชั่วเอ้ย
นี่เดินกันยังไงเนี่ย เห็นไหมน้ำฉันหกมาแล้ว
พี่หนูขอโทษนะคะพอดีว่าหนูรีบไปหน่อยก็เลยเดินไม่ระวังขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
อ้าวแล้วเพื่อนน้องเป็นไรอ่ะ
ก็ไอ้ผู้ชายชั่วคนนั้นนะสิคะ ทำอะไรเพื่อนหนูก็ไม่รู้ พี่ดูสิตอนนี้ยังไม่มีสติเลยเมื่อกี้หนูเห็นมันเอาเพื่อนหนูนอนลงพื้นแล้วกำลังจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเพื่อนหนูด้วยนะ แต่ดีนะที่หนูไม่เห็นทัน แล้วพี่พอจะรู้ไหมคะว่าศูนย์ช่วยเหลืออยู่ที่ไหน
น้องไม่ต้องกลัวนะพี่เป็นคนสวนที่นี่เองไอ้ชัดชั่วแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้ ไอ้ชั่ว
นี่ คุณทำอะไรเนี่ยมาสาดน้ำใส่ผมทำไม
แกทำอะไรไว้ก็คงรู้ตัวดีอยู่นะ ฉันจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้หมดจะเอาแกไปประจาน
ถ่ายเลยน้องถ่ายเยอะๆเลยคนแบบนี้ต้องเอาให้สะสม
น้อง จะให้พี่บอกกี่ครั้งเนี่ย ว่ามันไม่ใช่ที่น้องเห็น น้องกำลังเข้าใจพี่ผิดนะ
ไอ้โรคจิตไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้หื่นกาม
นี่ ก่อนที่จะกล่าวหาอะไรพี่อะดูเพื่อนก่อนไหม ยืนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย
อิงฟ้า
นี่น้อง
น้อง
อิงฟ้า
น้อง
อิงฟ้าตื่นสิ
น้อง น้อง
อิงฟ้า
น้อง
น้องให้พี่ช่วยเถอะพี่เป็นหมอนะ
หมองั้นเหรอหมอพี่นะสิไม่ว่า
ใช่ ชั่วยังไม่พอแอบอ้างว่าตัวเองเป็นหมออีกหน้าไม่อายจริงๆ
น้อง
อิงฟ้า
น้อง
อิงฟ้าตื่นสิอิงฟ้า
งั้นเดี๋ยวเรา พาลุกก่อนไหม น้องน้องน้อง
มาคุณผมช่วยเองดีกว่า น้อง รบกวนถอยไปหน่อยนะครับอากาศมันจะได้ถ่ายเท
ตื่นแล้ว
มาน้องลุกขึ้นก่อน
น้องเป็นไงบ้าง
ก็ไปนั่งนั้นก่อนดีกว่า
ค่อยๆลุกนะ
น้องไปดู เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ จิ๊บ เธอเข้าใจพี่เขาผิดแล้วนะ จริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด ตอนที่ฉันล้มลง ฉันยังพอมีสติหลงเหลือบ้าง ฉันได้ยินว่าพี่เขาตั้งใจมาช่วยฉันจริงๆ
เฮ้ยน้อง น้อง น้องครับ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ น้อง น้องน้องน้อง น้องครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอคะ คุณหมอคะ หนูขอโทษคุณหมอด้วยจริงๆนะคะที่เข้าใจผิด รูปแล้วก็วิดีโอหนูจะลบทิ้งให้หมดเลยนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณหมอคะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่สาดน้ำใส่คุณ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ คนเรามันเข้าใจผิดกันได้ แต่คราวหน้าคราวหลังก็ควรจะฟังคนอื่นให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าจะกล่าวหาแต่เขาอย่างเดียวโดยที่ไม่ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลย แล้วตอนนี้เพื่อนคุณก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีหมอแนะนำให้ไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลหน่อยนะ หมอเกรงว่าน้ำตาลในเลือดต่ำ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ งั้นหมอขอตัวนะ
ค่ะ
น้องไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ ดูแลเพื่อนดีๆล่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณฟ้า แกไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวฉันพาแกไปหาหมออีกรอบนึงนะ เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย